น้ำนี่นะ
เฮาสองคนผู้ใดงาม
ไป
ผู้นี้น่ะงาม
<laughs>
เขาบ่ให้กินน้ำโออิชิได้บ่ว่าเฮางาม
ผู้งามไปกิน
อืม
เออมึงงานกิน
ซื้อหยัง
ชื่อนะชื่อเอื้อย
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เว้าซื่ออยู่
ชื่อเอ้ย เขาเอิ้นเขาเอิ้นเอื้อยเอิ้นเอื้อย
ชื่อเอื้อย
เออ
บอกบอกชื่อก่อนหั่นน่ะอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
เจ้าเจ้าซื้อหยัง
ชื่อตี
ซื้อตี
ซื้อตี
เอ้ยซื้อแกมบุ๋มเด้อ
เอ๋
เอ้ยซื้อหยังเกาะ
เอ้ยซื้อหยัง
ชื่อแก้มบุ๋ม
เออ
ชื่ออยู่
ซื้ออยู่กินหยัง
ลำไย
กินลำไยแซ่บบ่
ใหญ่
แซ่บ
โอ้
สองคนหันผู้ใดงามกว่ากัน
มาปอกให้นะ
บอกให้เพิ่นแน่เพิ่นว่า
ผู้ใดงามกว่ากัน
งาม
เฮ็ดท่าเขินให้เบิ่งด้วยน่ะ
ถ้าส่งคน
เออท่าเขินไหม
ส่งคนผู้สาว
สมมุติว่า ผู้สาวให้เลือกเอาคือจังเงาะป่าเรียกรจนานี่สิจับแขนผู้ใดแล่น
แขนรจนา
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้รจนาผู้ใดจับแขนแล่นเลย
แล้วบ่จะเขียนแล้ว
เลือกเอานี่สองสาวนี่เลือกเอาผู้ใด
อืม
ผู้เดียว
ผู้นี้ชื่อหยัง
เอาทั้งสองคนได้บ่
ว่าหลายใจแท้
ได้
เอาทั้งสองคนได้บ่
อะไร
ไปเกาะคนละข้าง
อืม
เกาะคนละข้าง
ก็ก็คนละข้างเลยนั่น
สิพาเขาสองคนไปใส่
ไปใส่
เราต้องเราต้องต้องเฮ็ดท่าคือเพิ่นเด้
เฮ้ย
อ่ะอันอันนี้เขาเอิ้นว่าท่าหยัง
อาปี
เออเฮ็ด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 ท่าดิบัดนี้ย่องเข้าไปอือ
สิพาไปใส่สิพาไปใส่ก่อน
สิพาไปไส
เอาไป
หึ
ไปเอากระบอกน้ำ
เอาโบงน้
<laughs>
ไปเอากระบอกน้ำเออได้แล้ว
เออโอเคโอเค
เออ